สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน สวัสดีชาวราศีมิถุนเจมินายทุกท่านนะครับ ในปักษ์ที่ 2 ของเดือนมกราคมปีพระพุทธศักราช 2567 เกณฑ์ดวงธุรกิจการค้าโดยเฉพาะของคุณจะเป็นยังไงบ้างมาฟังกันนะครับ ในปักษ์ที่ 2 ของเดือนมกราคมนี้ องค์พระสุริยเทพก็ขยับย้ายเข้าไปสู่ราศีมังกรอย่างเต็มตัวนะครับ เต็มตัวเต็มที่เพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยหรือว่าสุริยเทพจะขยับเข้าในราศีเนี่ยจริงๆก็คือกลางเดือนนะครับ เพราะนั้นกลางเดือนท่านขยับปุ๊บเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาของราศีมังกรเนี่ยที่ดวงอาทิตย์อยู่ราศีมังกร พวกเรามีชะตากำเนิดเป็นชาวราศีมิถุนมีอะไรเป็นสาระบ้างนะครับ ก็สุริยเทพเป็นประโยชน์กับเราอยู่แล้วนะเรื่องใดๆที่ค้างคาในชีวิตนะเมื่อองค์พระสุริยเทพอยู่ตำแหน่งราศีมังกร ชาวราศีมิถุนก็จะได้รับการแก้ไขปัญหา อย่างเรียบร้อยนะครับ เรื่องไหนค้างคาเรื่องนั้นๆล้วนได้รับการแก้ไขนะครับอันนี้สำหรับเจมินายเนาะเรื่องการงานความสำเร็จไม่มีปัญหาเลยนะครับ ทีนี้ดาวพระศุกร์ครับดาวพระศุกร์หรือวีนัสเนี่ย หรือองค์พระศุกราอาจาริยเทพนะนี่ชื่อจริงท่านเนาะ ท่านย้ายจาก ราศีพิจิกไปสู่ราศีธนูครับการย้ายของท่านนี้เป็นการบัญญัตินะเนื้อเรื่องใหม่เรื่องราวในดวงชะตาใหม่ให้กับชาวราศีพิจิกครับผมจะไม่ทายว่าการที่ดาวพระศุกร์มาอยู่ในตำแหน่งตรงกันข้ามกับราศีมิถุนเนี่ย มันจะนำมาซึ่งความรักแฟนหรือว่าคู่ชีวิตคนใหม่นะครับจะไม่ทายว่าคนโสดจะมีแฟนหรือคนที่มีแฟนแล้วความรักจะดี เหตุผลก็คือว่าการที่พระศุกร์ เป็นดาวประจำเรื่องการเงินโดยเฉพาะนั่นเองนะครับ เมื่อดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำเรื่องของการเงินความมั่งคั่งความประทับใจนะครับ เนื้อเรื่องที่เราจะคุยกันเนี่ย จึงไม่ใช่เรื่องสัมพันธภาพความรักอย่างแน่นอนละ มันจะกลายเป็นเรื่องเงินตรงๆเพราะดาวที่ย้ายมาเล็งตรงๆกับชาวราศีมิถุนอยู่ในตำแหน่ง Seven House ตำแหน่งตรงกันข้ามกันนี้ ก็คือดาวด้านการเงินนั่นเองก็คือดาวพระศุกร์ครับ เพราะนั้นจะบอกพวกเราชาวราศีมิถุนเจมินายทุกคนว่า สิ่งสำคัญที่สุดในปักษ์ที่ 2 ของเดือนมกราคมนี้นะครับ15 วันนี้ดาวพระศุกร์ย้ายวันที่ 22 มกราคมตามหลักโหราศาสตร์อินเดียนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการวางแผนการออมครับ ตลอดชีวิตของคนเราเนี่ยจะไม่มีช่วงเวลาดีๆที่เราฉลาดในการวางแผนเรื่องการเงินการออมการมีเงินใช้ตอนแก่ทุกวันหรอกครับ เราคิดเรื่องนี้ทุกวันเรากังวลเรื่องนี้ทุกวันแต่ท่านผู้ชมเชื่อผมไหมครับว่าเราไม่ฉลาดหรือคำตอบที่เราค้นหาจะไม่พบเจอได้ทุกวันครับ ช่วงเวลานี้ดาวพระศุกร์เทพเจ้าแห่งการเงินการออมเทพเจ้าแห่งทรัพยากรสตังในกระเป๋าสตังในแบงค์และสตังในอนาคต อยู่ในตำแหน่ง Seven House ตรงกับชะตาของชาวราศีมิถุนเล็ง 100% ให้คุณประโยชน์ 100% การวางแผนเรื่องการเงินเงินเก็บเงินออมการเตรียมเงินไว้ให้กับตัวเองญาติพี่น้องคนรัก เป็นสิ่งที่วางแผนแล้วคิดแผนแล้วแผนนั้น มีโอกาสเป็นจริงมากที่สุด สิ่งที่เราเลือกเราตามหาเราหาคำตอบคำตอบที่ปรากฏ นะครับวิธีการที่เรารู้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรสิ่งเหล่านั้นเป็นคำตอบที่แท้จริงมากที่สุดไม่มีเวลาใดที่จะแท้จริงยิ่งกว่านี้แล้วนะครับอันนี้คือช่วงเวลาที่ใกล้ๆนี้นะ มันจะมีอีกช่วงหนึ่งที่ดาวพระศุกร์ค่อยๆเดินจากราศีธนูผ่านราศีมังกรกุมมีนราศีเมษ แล้วก็มาถึงราศีพฤษภและในที่สุดก็ มา ประจำที่ดวงชะตาของพวกเราราศีมิถุนนั่นรออีกหลายก้าวหลายจังหวะเลยครับกว่าพระศุกร์จะมาเหยียบทับ ชะตาของพวกเราชาวราศีมิถุนคือเข้าบ้านเราจริงๆเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นไอ้การรอแบบนั้นเนี่ยมันใช้เวลาพอสมควรเลยครับตอนนี้ท่านเล็งเรา 100% ให้คุณประโยชน์เรื่องนี้ ก็ต้องทำนะใครที่เป็นชาวราศีมิถุนแล้วไม่ได้ทำสิ่งนี้ ในปักษ์ที่2ของเดือนมกราคมไม่ได้คิดไม่ได้ทำยาวไปจนถึงปักษ์ที่1ของกุมภาและปักษ์ที่2ของกุมภาด้วยซ้ำ ไม่คิดไม่ทำปล่อยผ่าน3ปักษ์นี้45วัน อันนี้ถือว่าเป็นผู้ประมาทอย่างยิ่งแล้วนะครับ ทีนี้ในเรื่องการวางแผนการเงินการทองจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะขยายความให้ฟังเพื่อให้เราไม่หลงทางพักสักครู่ครับท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า 60 สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ ครับกลับมาแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันนะดาวพระศุกร์เราวางแผนยังไงที่เรียกว่า มันควรจะทำ คืออย่างนี้ครับดาวพระศุกร์นั้นย้ายจากราศีพิจิกเข้าราศีธนูอยู่กับกลุ่มดาวที่ชื่อว่ามูละ ในทางหลักโหราศาสตร์อินเดียเป็นพระแม่เทวีองค์หนึ่ง เป็นพระแม่เทวีที่ดูแลต้นไม้ทั้งหมดในโลกเลยครับเป็นพระแม่เทวีที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญทำกุศลดูแลคนยากคนจนนะครับให้เขามีทรัพยากรจุนเจือชีวิตไปได้เป็นเทพเจ้าแห่งการทำบุญให้ทานนะครับ ผมจะไม่บอกพวกเราชาวราศีมิถุนทุกคนว่าคุณต้องทำบุญอันนี้เป็นเรื่องราวที่ เราควรที่จะทำกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับ และก็จะไม่บอกพวกเราทุกคนว่าการวางแผนการเงินการออมการมีเงินใช้ตอนแก่ จะต้องเป็นไปตามกลุ่มดาวลักษณะที่เรียกว่าค่อยๆออมเพราะว่าบริบทของแต่ละคนนั้นชาติกำเนิดไม่เหมือนกันนะครับ บางคนได้มาแสนก็ออมหมื่นบางคนได้มาล้านก็ออมแสนอย่างนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่จะเหมือนกันหมดทุกคนในชาวราศีมิถุนว่าด้วยการออมหากแผนการออมของคุณปรากฏขึ้นในช่วง 45 วันนี้ คือ รายรับขาเข้าจะต้องมีความต่อเนื่อง สิ่งนี้คือสิ่งที่ดวงดาวบนฟ้ากำหนดมาเฉพาะกับคนที่เกิดในช่วงเวลาเป็นชาวราศีมิถุนนะครับ หากว่ารายรับของคุณเป็นรายรับประเภทนานๆได้ทีมาเป็นงวดงวด นะครับคุณทำงานอะไรที่เก็บเงินเป็นงวดหนึ่งงวดสองเงินมัดจำเงินปิดงานปิดจ็อบ เงินเหล่านั้นนะครับเอามาอยู่ในสมการในการวางแผนการออม มาวางแผนการลงทุนมาวางแผนความมั่งคั่ง ให้ตัวเองบั้นปลายชีวิตมีตังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าดาวแห่งการเงินเนี่ยบังคับบัญชาจากดวงดาวว่า ช่วงเวลานี้คุณจะมีช่องทางเรื่องการเงินที่ ไหลเข้าแบบตรงเวลา สม่ำเสมอ นะครับรายได้ที่เป็นเล็กๆน้อยๆหรือกลางๆที่ไหลเข้าสู่ระบบการเงินของคุณอย่างตรงเวลาสม่ำเสมอนะครับ อันนี้ให้วางแผนโดยใช้เงินตัวนี้เป็นปัจจัยในการคำนวณเช่นหากว่าคุณมีเงินเดือนอยู่ นะครับหรือคุณค้าขาย ที่ช่วงเวลาเสริมพิเศษในรายได้ต่างๆที่เป็นรายได้พิเศษงานเสริมอะไรแบบนี้นะครับ คุณรู้อยู่ว่ามันมีเฉลี่ยอยู่เดือนละเท่านี้เท่านี้บาทตราบใดที่คุณยังทำงานเสริมรายได้เสริมแบบนี้อยู่ไอ้ตัวเลขจำนวนนี้ครับนำมาวางแผนมันจะเป็นจริง แต่ถ้าเกิดว่า คุณมีงานพิเศษที่มีลักษณะการเงินไม่แน่นอนนะครับได้เป็นงวดเป็นสัญญาจ้างอะไรแบบนี้อย่าเอามาวางแผนนะครับเนื่องจากว่ากลุ่มดาวมูละนั้นเป็นกลุ่มดาวที่เกี่ยวข้องกับความต่อเนื่อง หากว่าเราเอาปัจจัยข้อมูลที่อยู่นอกกลุ่มดาวมาพิจารณาเนี่ย รับรองว่าสมการสูตรที่คำนวณนี้ผิดแน่นอนนะครับ ชาวราศีมิถุน ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับการวางแผนการออม จะไม่เกี่ยวกับเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภใดๆนะครับ การวางแผนการออมที่ถูกต้องและดีงามที่สุดในชีวิต จะต้องไม่มีเรื่องโชคเรื่องลาภเรื่องโชคดีเรื่องถูกหวยรวยเบอร์หรือเสี่ยงทางการพนันมาเกี่ยวข้องนะครับต้องมาจากการลงน้ำพักน้ำแรง นะลงแรงลงใจเข้าไปทำงานเท่านั้นนะครับอันนี้คือกำลังดวงของชาวราศีมิถุนในปักษ์ที่2ของเดือนมกราคม ปักษ์ที่2ของเดือนมกราคมนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับมีเงินใช้แล้วก็เป็นช่วงเวลาแห่งการวางแผนอนาคตชัดเจนวันนั้นก็อย่าเสียโอกาสไปนะครับ45วันนี้เลยนะ โอเคครับนั่นคือข้อมูลสำหรับชาวราศีมิถุน ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกท่านนะครับสมาชิกใหม่มาแล้ว ก็กดไลค์ให้พวกเรากดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะกดเบาๆให้เราด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์19 21 45คุยกันพบกันใหม่ปักหน้าครับสวัสดีครับ